อะสวัสดีค่ะ ก็มาพบกับรัชนีอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราเดินทางมาถึง
ข้างบนขึ้นได้ยังอีกยังไม่ได้อีก
เดินทางมาจากขอนแก่นเรามาถึงที่กกอกก็แวะเอาเตาเนื้อย่างเพื่อที่จะไปคืนที่เตางอย แล้วก็เลยแวะบ้านพี่หนูนาสักพักหนึ่งนะโอ้แดดร้อนมากค่ะแดดร้อนมากที่บ้านพี่หนูนาก่อนนะคะ มาดูความคืบหน้านะคะ เอาเขายังไม่ให้ขึ้นเหรอบ้าน น่าจะยังไม่ให้ขึ้นนะเพราะว่ากั้นอันนี้เอาไว้ก่อน
ได้ช่างได้ช่างที่ไหนมาทำห้องน้ำนี่
น่าจะยังไม่ขึ้นอุ้ยข้างบนมีโซฟาด้วย
ช่างคนเดิมที่ทำอยู่บ้านที่นัดนี่
คนละคนครับคนละทีมครับ อันนี้ช่างเดี่ยวประสานมา
อ๋อนี่ช่างเดี๋ยวประสานมา
นี่นี่อ๋อข้างบนมีโซฟาด้วย
แน่นอนครับ
ล็อกเรียบร้อย
แน่นอนครับ
โอ้ มีโซฟา มีโซฟา โอ้ เจ้าของบ้านไม่อยู่เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้สั่งของเตรียมไว้มาทำข้างล่างละมั้งเนาะเนี่ย น่าจะใช่นะคะ เป็น เออไม้ฝาเชอร่า เอ่อไวเมดท่อ PVC เหล็กกระเบื้อง น่าจะมาทำข้างล่างเนี่ยแหละเนาะ เพื่อที่มันจะได้กว้างขวางว่าถ้าทำต่อข้างล่างนี่ ก็บรรจุคนได้อีก <laughs> บรรจุคนโอ้วันนั้นก็ดูไลฟ์สดเนาะก็เห็นลอกคลองข้างหลังบ้านนะคะ ลอกคลองปรับธงปรับที่ โอ้ เสาไฟ ถมเรียบร้อย นู่นนู่นอันนั้นอุปกรณ์ทำอะไรอะ่ะเขาจะสร้างอะไรอีกอะมีเสาอีกด้วย โอ้โหอาณาจักรนี้จะไม่เล็กนะคะ เนี่ยท่าทางจะไม่เล็กนะคะ เนี่ย น่าจะขยายขยายอีกเนาะเนี่ย มีทั้งเสา มีทั้งวงบอโอ้แม่เจ้าแม่เจ้า นายูนะคะ เนี่ย แต่ติดนิดนึงน้ำตรงนี้มันไม่นิ่งเนาะน้ำไม่นิ่ง น้ำไม่ไหล ใช่ไหมมันก็เลยทำให้น้ำเน่าหรือเปล่าเนี่ย น้ำมันไม่ไหล
ที่ล่มเลยเหรอครับ
โอ้ย
ดึงเวอร์เทจดึงเวอร์เทจที่ที่ถล่มนั่นนะครับ
ได้ยิน
อ๋อ ได้ยินว่า อ่าสะพานอะไรนะที่มัน
อะ เดี๋ยวเราไปดูของใหม่ที่เกิดขึ้นที่บ้านแห่งนี้นะคะ ก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนี่ค่ะ
ครับผม
โอ้จ้างช่างมา
เดี๋ยวว่า
อ่าในโคราช
ถอยเลยถอยเลยนะ
ทำเลย
วิศวะก่อสร้างนะ
ทีแรกผมว่าจะได้ค่าเป๊ปซี่ค่าอะไรอยู่ครับ มาตอนเช้าปุ๊บเขาให้มาทำครัว มาถึงตอนเช้าปุ๊บทำห้องน้ำ
อ้าวนั่น
อืม
ยังไม่ได้คุยราคาเลย
อ่า
อ่าน
เป็นไงล่ะ
บอกคุยราคาเลยให้ทำเลย
ไปไงล่ะ อืม
โอ้
จวดจ้าดฟาดบึ้มเลย
ย อ่า
ทำเลยใช่ไหม
อ๋ออันนี้เพิ่งเริ่ม
สองวันเขาบอก
อันนี้เพิ่งเริ่มมาเช่าเหรอ
หวาน
อ๋อ ก็ยังว่าธรรมชาติคือจะไม่เยอะแท้
ก็ก่อก่อวันนี้
อืม
เมื่อวานเทพื้น
เขา จะไปว่าเถอะเขาก็หาว่าเร็วอยู่นี่
อืม
อืมเร็วเร็วอยู่
น่ะ
อืมสองหมื่นเขาบอกไม่คุ้มเขาบอก
สองวันละสองวันละ
โอ้ยก็เขารับเหมาเนาะมีแต่ช่างทั้งหมดเนาะ
ใช่ใช่ถ้าเขาเมาก็ต้องทำไปเร็วเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อ่า
ถ้ารายวันก็คงจะยังไม่เสร็จอะเนาะ
คือ
อ่าดูได้
คือถ้าไม่เสร็จไม่เบิกค่าจ้าง
ไม่เบิกไม่เบิกไม่เบิกเดี๋ยวผมจ่ายเองไม่เป็นไร
ไม่เบิกนะ เอาให้เสร็จนะ เอาให้เสร็จนะ
นี่
เดี๋ยวผมจ่ายเอง
อะไรก็เดียวจกกระเป๋าก่อนตลอดเลย
ฉาบแล้วกัน
ใช่ใช่
คืออย่าเพิ่งฉาบ ทิ้งไว้สักสองวันให้มันฉาบ
ไม่ได้
อืม
ไม่เดี๋ยวมันปูนมันจะ มันจะกินปูนไอ้ปูนฉาบ
กินปูนแล้วร้อนท้องบอก
ใช่
นาพี่นกรวมทานนะคะ
ให้มันให้ให้ให้ปูนมันเซฟตัวสักสองวันให้มันฉาบ
อืม
อ๋อ
มันจะได้รู้ว่ามันจะเราจะได้ไอ้ช่องที่มัน
อ๋อ
ต้องฝึก
มันจะได้ไม่
โอ้โห
โอ้โห โทษโทษ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
นี่คือคนแรงงานเขมรนะครับ
เออ
นี่ถึงว่าแกไม่ตกใจเลย
ฝั่งนู้นก็มาจากสวรรณเขต
แต่จริงไม่มีปัญหาหรอกเราไม่มีเสา
ป๊าด แกนี่เป็น
โอ้ยเขาทำมานักต่อนักแล้วครับ
เขาเขาจะทำแบบล็อกนะพี่
ล็อบ
แบบล็อกแบบ
น่าจะ
ล็อบ
ปูนเปลือยอะนะ แบบไอ้
ปูนเปลือย
อ๋อ
ปูนไม่นุ่งปูน
ขัดไอ้นั่นน่ะ
เนี่ยแหละค่ะออร่าของ
ปูนไม่นุ่งผ้า
เออแบบแบบขัดไม่ทาสีอะนะ
พระเอก
อ่าขั้นมันน่ะ
อืม
เออ ขัดมันน่ะ
ขั้นมันขั้นมัน
ปูนล็อก ปูนเปลือย
ล็อกแอนโล
เอาสุนารีก็ว่าไป
ปุ่นเหรอ น้องสาว
ว่าไป
โอ้น้องสาวสุนารี
โอ้ย เห็นไหมช่างมองหนาเนี่ยบอกสุนัน
รู้จักไหมครับ
นี่นะครับ
นักร้องสุนารี
นี่นี่
นาน
ครับ
น้องสาวสุนารีนี่ครับนี่
น้องสาวอะน้องสาว
ช่างครับ รู้จักสุนารีไหมนักร้องนี่แหละครับน้องสาวครับ
อืม
ครับนี่แหละคนโคราชคือกันนี่นี่
ร้องเพลงสุนารีเกือบ
หน้าคล้าย
เอาสัก
สิบเพลง
นะ
จำเนื้อบ่ได้จักเพลงครับ ถ้าเป็นน่ะน้องสุนารีต้องร้องเพลงเป็นได้
นาน ตั้งท่าแล้วเอาแม่ว่าดิ
โอ้
ๆไปดูในคลิปฉันเลยนะคะ คืนวันที่สี่ไปลองคาราโอเกะ
เป็นไงครับ อ่าอ่า
ถามจริง
พระเอกหนังเอ้ยพระเอก
พระเอก
มีละครเรื่องต่อไปเรื่องอะไร
นะครับ ก็
พระเอก MV
อัปเดต
อนุอัปเดตหน่อย
ช่วงนี้ก็ได้แค่นี้เดี๋ยวจะ
เป็นซีรีส์ค่ะจะจะ
ก็ให้
ว่า
แบ่งออกเป็นสาม
ให้สุดเลยครับเพื่อพรุ่งนี้จะได้มา
สามตอนค่ะ
อืม
อ่า
แต่ว่าเรายังไม่บอกว่าจะเป็นแนวไหน
ทำหลังคา แล้วก็ฉาบ
หนึ่งในนั้นมีพี่ไหม
ไม่มีค่ะ
โอ้ยหนูบอกว่าจะเอาเป็นพระเป็นพระ
ใครใครเป็นคนใครเป็นคนเขียนเหรอ
รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง
ก็พี่เวีย
พี่เวีย
เฮีย
พี่เวีย
ใช่
โอ้อยากอยากจ้างเขาเขียนละครสั้นนะอยากทำละครสั้น
ก็ อ่าวันอังคารนี้จะปล่อยออกมาค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ชมผลงานด้วยนะคะ อันนี้คือพระเอกค่ะ
อังคาร พระเอกคนเดิม
พระเอกอีกแล้ว
พระเอก
อันนี้
โอ้
คนเดิม
คืออ่า
ย
วิ่งเองเจ็บเองนะคะ แล้วก็
เอาอีกแล้วดู
มุด
ไม่
พระเอกกู
ให้นาเอง
ไม่ใช้ stand-in เลยใช่ไหม
ไม่มี stand-in ค่ะ คือมุดให้นาคันแทนาเองเลยค่ะ
โอ้โหอาณาจักรแก
หุ่นนี่คือตลบอบอวนเลยค่ะ
โอ้โห
แล้วก็
นู่นนะนู่น
ร้องไห้จริงนะคะ ไม่มี stand-in ไม่มีใครมาเล่นแทนนะคะ
ข้างนี้ก็ออกนู่น
จ้างร้อยเล่นล้าน
เราเกี่ยวข้าวเสร็จก็ถมต่อเลย
อืม
เนี่ยค่ะ จ้างร้อยเล่นล้านนะคะ
ลงลงลงให้นาแบบว่าบ่กลัวเปียกเลย
เสาไฟ เสาไฟนะ
อะ
เออ
โอโอเคประมาณนั้น
เสาไฟนะ สองร้อยเมตร ปกติเขาให้แค่ร้อยห้าสิบเมตร
นี่นะครับก็บรรยากาศ
โอ้เสาไฟโอ้นี่นี่ไง โอ้ต่อขยายเขต
ดีพอดีน้องมันเคยไปนั่งกินเบียร์อยู่ในบ้าน
โอ้นี่สองร้อยเมตรเลยเหรอ
แม่นมาครับ
ก็เลยคุยกันได้พอคุยกันได้
มาถึงนี่สองร้อยเมตร
อันนี้เพิ่นจะก่อสิบแถวนะครับ
อืม
ขยายใช่ไหม
สิบแถว ตอนนี้ก็น่าจะ
อะไรฮะ
ขยายหรือลงเอง
ลงเอง
อีกแถวหนึ่งนะครับ
ลงเอง
ช่องใหญ่ต้องแบบนี้ค่ะนิสัยดีมี
ห้าหกเจ็ด
คือ
น้ำใจนะคะ
แปดเก้านะ
มัน
มาเยี่ยมน้องๆนะ
เก้าแถวแล้วนะครับ ตอนนี้
ผมไป มันเป็นอะไรก็ไปเกษตรมาก่อนเนาะ ไปเกษตรไม่ใช่นี่ไป
ไฟตัวโดยตรงเลยสามสิบแอมป์
นี่ไปเต็มตัวเลย
พี่บอกว่า
พอดีน้องมันมีน้องมีน้องอยู่นั่น
เดี๋ยวเพื่อนมีห้องน้ำเดี๋ยวเพื่อนก็ขอทะเบียนบ้านได้เลย
เออใช่ใช่หัดเซ็นลายเซ็นไหมนะ
อ่า
เจอโอ้โหจะ
อืมข้างหลังข้างหลังห้องน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลายเซ็นเดี๋ยว
ห้องน้ำสองห้อง
เออ
เออเว้ยเดี๋ยวหาดังขึ้นมา
ซองซิงเกิลแล้วนะ
เออเดี๋ยวดังขึ้นมาไม่ ของในเพนยากนะนี่ไอ้นุกเอาหาทานไหม
เอา
เอาก้อนถ่านมา
คลิปนี้นะครับเราจะเจอกันที่ฟาร์มรถครับอาร์ดีฟาร์ม
ดูน้องมองเลยเฮ้ยน้องมองเลย
อ๋อ
อะไรจะได้กินเด้อนี่วะ
อ๋อ ฝากซิงค์ไปให้ตะเพชรหน่อยนะ
จริง
ครับ
อืม
เพราะว่า
ไหนผมผมจะเข้านี่เลยนี่
โอ้ย
เป็นไรล้อใส่ไปเลย
แหมมันมีเส้นทางเดียว
เออเอา
ผมจะซื้อส้มตีนไปให้หรอก
ไปไปขนขึ้นไปเลย
นกนก
ไป
เดี๋ยว น้ำเดี๋ยวให้เขากลับเองยังเขายังไม่ได้แบ่งกันเลยนะ
เอาตายแล้ว
ไม่ไม่น้ำเดี๋ยวไม่เป็นไรเขากลับเองก็ได้
เออไปไป
ไหนซิงค์ไหนวางอยู่ข้างล่างนั่นเหรอ
น้ำสิบอันนี้เป็นสิบ
น้อง
เราเป็นแค่ทางผ่าน
น้ำนี่ก็เอาวะ
มีของฝากกลับด้วยนะครับ
ว่า
วันที่สิบ
น้ำเหรอ
มือถือหนูมันดับ
สี่สิบห้านะ
อันนี้เหรอทิ้งนี้ใช่ไหม
ตรงเนี้ย
อืมโอ้ยเจ็บคอ
อุ้ยของแท้เลยนักเปี้ยเลย
เออ
หางหัวหมูก็ไปยัง
อลูมิเนียม ไม่ใช่สแตนเลสอ่าหรือสแตนเลส
เจนเลดเลยเนี่ย
<laughs> สแตนเลสไม่ใช่อลูมิเนียม
เออนี่ ไม่ใช่โรมิเนียมเจนเลดใช่อันนี้อะไรนังนับ
ทับกัน ว่ามันนับกว่ากองข้างล่างว่า
เราว่านับเขาส่งซะนี่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นับข้อกล่องอืม
แปดเก้า
โอ้แดด
นก
สามสี่โมงเรายังร้อนเหมือนเดิม
นกเราเอานี่ขึ้นก่อนนะ เอาน้ำขึ้นแย่ๆข้างในไหม
ตัวนี้เป็นของหนูนาตัวนี้
โอ้ครับโอ้ล้างหน้าเลย
มันเป็นเหมือนนั่นล้างหน้าไปมาตัวไป
ครับผมโอ้ดีมากครับ ดูจาก
อะเบาเบา
รับให้ใหญ่ๆแม่
แมน
อะเดี๋ยวคลิปนี้เขาจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
งานใหญ่
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวต้องเอาซิงค์ไปให้พี่เพชรด้วย
เพชรหน่อยเพราะแถวนี้เขามีแต่รถเก๋ง.